คาบสมุทรเกาหลียังร้อนระอุอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือออกมาเรียกร้องให้เพิ่มการผลิตวัสดุนิวเคลียร์ สื่อทางการเกาหลีเหนือเผยภาพคิมจองอึนผู้นำสูงสุดขณะเข้าตรวจสอบโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของประเทศซึ่งรวมไปถึงอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีและเทคโนโลยีใหม่สำหรับการติดตั้งหัวรบบนขีปนาวุธ และตรวจสอบแผนปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์ ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือยังเรียกร้องให้มีการเพิ่มการผลิตวัสดุนิวเคลียร์เกรดอาวุธนิวเคลียร์เพื่อขยายคลังแสงของประเทศให้เตรียมพร้อมใช้การได้ทุกเมื่อ เกาหลีเหนือได้เพิ่มการทดสอบทางการทหารในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงการทดสอบขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์จำลองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นการย้ำถึงขีดความสามารถในการโจมตีทางทหารของประเทศ ขณะที่เมื่อวานนี้ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้2ลูกตกลงในทะเลนอกชายฝั่งตะวันออกระหว่างการซ้อมรบร่วมของสหรัฐกับเกาหลีใต้ คนงานเหมืองชาวคองโกเร่งช่วยกันขุดดินเพื่อช่วยเพื่อนคนงานที่ติดอยู่ใต้ดินออกมาได้สำเร็จท่ามกลางเสียงร้องแสดงความดีใจจากคนงานที่อยู่รายรอบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากพื้นที่เหมืองแห่งนี้เผชิญฝนตกหนักจนดินถล่มลงมาทำให้มีคนงาน9คนติดอยู่ด้านในก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจนออกมาได้สำเร็จ เหตุอุโมงค์ถล่มภายในเหมืองมักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในคองโกเนื่องจากขาดมาตรการด้านความปลอดภัยและขาดอุปกรณ์ที่เหมาะสมซึ่งคนงานที่ติดอยู่ใต้ดินมีโอกาสรอดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น